สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เวลาพิสูจน์งูเห่า อมรัตน์ยอมรับ ถึงเวลาคัดคนที่ไม่ใช่ ไม่เสียกำลังใจ นางอมรัตน์ โชคปมิตต์กุล สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์กรณีที่โพสต์เฟซบุ๊กระบุแคปชั่นว่า จุดยืนของพรรคคือต้องแก้ไขมาตรา 112 ได้เวลาคัดกรองคนที่ไม่ใช่ พร้อมแนบลิงก์การสัมภาษณ์ของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ท่ามกลางกระแสสสงูเห่าภายในพรรคก้าวไกลว่า งูเห่าในพรรคมีไม่เยอะ ซึ่งก็มีที่ชัดเจน และมีที่ไม่ชัดเจน เป็นไปตามที่นายพิธาให้สัมภาษณ์ว่า ถึงจุดที่ต้องคัดกรองแล้ว อย่างไรก็ตาม ตนยังมั่นใจในเอกภาพของพรรค และยังเป็นกลุ่มก้อนที่เหนียวแน่น เพราะในรอบแรกที่มีการซื้อตัวกัน 20-30 ล้านบาท ก็มีสสที่ไม่ไป และย้ายเข้ามาที่พรรคก้าวไกล โดยทุกคนถูกติดต่อซื้อตัวทั้งหมดบางคนนำเงินใส่ท้ายรถเก๋งมาเป็นถุง เพื่อขอซื้อตัว เราก็ถือว่าให้เกียรติทุกคนที่ยังอยู่กับเรา ก็ถือว่าคัดกรองมาแล้วชั้นหนึ่ง แต่เมื่อระยะเวลาผ่านไป บางคนก็มีจุดยืนคลอนแคลน ซึ่งก็ยืนยันว่ามีจำนวนเล็กน้อยมาก ที่ชัดเจนก็คือคนที่ให้สัมภาษณ์ ส่วนคนที่มีจุดยืน เรื่องการแก้ไขมาตรา 112 ก็ยังพูดคุยกันได้ เพราะทางพรรคยังเขียนรายละเอียดไม่เรียบร้อย ดังนั้นเราจึงต้องคัดกรองอีกชั้นก่อนการเลือกตั้งทั่วไปครั้งหน้า เมื่อถามว่าไม่เสียกำลังใจที่สสบางส่วนเป็นแบบนี้ใช่หรือไม่ นางอมรัตน์กล่าวว่าตนไม่เสียกำลังใจและก็เข้าใจว่าเป็นเรื่องธรรมชาติ พอเวลาผ่านไปก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง เพราะแต่ละคนมีใจที่รับความเสี่ยง และก็อุทิศตัวได้ไม่เท่ากัน ตามข้อจำกัดที่มีแต่เมื่อถึงการเลือกตั้งครั้งหน้า เราก็จะคัดกรองคนที่ไม่ใช่ออก เชื่อว่าจะมีคนที่มีจุดยืนเดียวกันเข้ามาในพรรคให้เลือกอีกมาก ดังนั้นค่าเบี่ยงเบนเล็กน้อย จึงไม่เป็นการบั่นทอนกำลังใจ และไม่มีผลกระทบยิ่งใหญ่ ก็อยากจะบอกคนที่จะเป็นงูเห่า ว่าการตัดสินใจขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากจะถูกจดจำแบบไหน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ